เพชรเจอก้อนหินในกระปุกน้ำพริกยายชีสเค้ก อยากเห็นไหมกูเอาให้ดูได้ กูมีหลักฐานไม่ได้พูดปากเปล่า นี่ค่ะ เจอก้อนหินในกระปุก อยากให้ยายชีสเค้กมารับผิดชอบ คือ <laughs> อันนี้กล้าพูด เพราะมีหลักฐานแล้วคือเรื่องจริง คือเรื่องจริงเลย นี่ฉันเจอในกระปุกนี้ คือตั้งใจกินเจ้าอื่นแหละแต่ว่าเจ้าอื่นอ่ะเขาขายดีแล้วคือตะกร้ามันเต็มหมดฉันก็เลยเอาของยายชีสเค้ก คือเห็นนางไลฟ์ตั้งแต่แบบ คือไลฟ์วันหนึ่ง23 ชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมงแพ็คของแล้วก็นอนครึ่งชั่วโมง มึงว่าไม่ได้นะ มึงว่าไม่ได้นะ มึง มันเป็น น้ำพริกกากหมูสูตรโบราณ แม่ระดา ยายชีสเค้กขายอยู่ ไม่ปักตะกร้าให้เพราะว่าหยิ่งถ้าเห็นนางขึ้นไลฟ์อยู่ก็ซื้อได้เลยแต่ว่าระวังก้อนหินหน่อยเพราะว่านี่เจอก้อนหินในกระปุก มีหลักฐาน ทักมาคุยได้นะชีสเค้กถ้าชีสเค้กเห็นคลิป ที่ฉันลงถ้าคิดจะรับผิดชอบทักมาได้เพราะนี่เจอเป็นลูกค้าแล้วเจอก้อนหินแบบนี้นี่ก็ไม่โอเคในกระปุก อร่อย เป็น feel แบบต้มยำ หอมอะแต่หมูคือดี ที่รักและที่สำคัญคือสะอาด สะอาด ไม่มีอะไรเจือปนมาเลยนอกจากก้อนหินก้อนนี้ก้อนเดียวติดใจเลยคือรสชาติโอเคกลิ่นโอเคไม่ชอบอย่างเดียววันนี้คือ มีก้อนหินอยู่ในกระปุก นอกนั้นดีหมดไม่มีอะไรเจือปน อร่อย ชีสเค้ก ฉันเจอเชือกฟางในน้ำพริกหล่อน หล่อนต้องรับผิดชอบ น้ำพริกหล่อนมีทั้งเชือกมีทั้งหิน เอายังไงชีสเค้กถ้าหล่อนเห็นคลิปนี้ ได้โปรดรับผิดชอบ ด้วยค่ะ มันจะมาอร่อยนะ จริง มึงแต่อร่อยว่ะ กูถึงว่าคนซื้อนางเยอะอีดอก ไลฟ์ขายแป๊บเดียวนางขายดีอ่ะ อร่อยอร่อย แต่มีเชือกมีหินนี่ไม่ค่อยโอเค รู้ว่าหมูมันแพง แต่ใส่หินใส่เชือกให้ลูกค้ากินไม่ได้ แล้วถ้าเด็กซื้อไปกินทำไง อย่านะชีสเค้ก อย่านะ อย่านะ